สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวกระทะเพลาลอยนะครับ กระทะเพลาลอย คู่นี้เป็นขอบ 15 กว้าง 7.5 นะครับ ขอบ 15 กว้าง 7.5 และคู่นี้เป็นขอบ 14 นะครับ กว้าง 7.5 เหมือนกันนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าเกิดว่า รถของท่านนั้นกระทะมีปัญหา หรือว่าท่านขาดกระทะ หรือว่าคนไหนที่สนใจที่อยากจะได้กระทะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ทางอู่ปริชาติเพลาลอยของเรามีกระทะเอาไว้ขายให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองทักมาดูนะ เรื่องราคาคุยกันได้ครับ ที่นี่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เป็นกระทะกลึงนะฮะ สวยงามนะครับ ขอบ 14 นะครับ กว้าง 7.5 แล้วก็ขอบ 15 กว้าง 7.5 เหมือนกันนะครับ มีทั้ง 2 รุ่นเป็นเพลาลอย L นะ สวยงามครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อกันได้นะครับ